Class dismissed.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More ช่วงนี้ก็หลายคนสนใจโปรเจคเตอร์ใช่ไหมเดี๋ยวมาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าเราจะซื้อโปรเจคเตอร์เครื่องหนึ่งเนี่ยจะต้องดูอะไรกันบ้างนะครับผมเราก็รีวิวมาหลายตัวแล้วนะความสว่างแล้วก็พอร์ตที่รองรับแล้วก็ระบบต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ไปทีละตัวกันเลยดีกว่าเราอย่างเดียวอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเอาตัวโปรเจคเตอร์มาโชว์ให้ดูกันด้วยดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ CNM นะครับก็จะเป็นรุ่น M20 นั่นเองนะครับนี่ก็ลองใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมอันนี้manual เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมรูปภาพเพียบเลยก็ใช้งานง่ายมากๆมาดูอย่างแรกเลยนะครับผมก็ต้องเรื่องความชัดเนาะใครๆนี่ก็อยากดูภาพจอชัดๆอยู่แล้วแล้วก็ในราคาย่อมเยาใช่ไหมก็ตัวนี้นะครับผมเวลาภาพที่มันฉายออกไปเนี่ยได้ถึง 1080p เลยนะครับผมก็คือที่เราตามองเห็นอะความละเอียดอยู่ที่ 1080p จริง ๆ เลยนะครับผมเพื่อนๆต้องดูดีๆนะมันจะมี 2 แบบก็คือรองรับภาพที่ฉายกับ physical image ก็คือภาพที่มันฉายออกไปเนี่ยได้ความละเอียดเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่ที่เขาใช้ในทางตลาดนะครับผมรองรับภาพฉาย 4K อันนี้คือรองรับที่เครื่องเนี่ยมันสามารถอ่านแล้วก็ฉายออกไปได้ใช่ไหมแต่เวลาฉายออกไปจริงๆนะครับผมมันจะอยู่ที่ 720p หรือ 1080p อันนี้ต้องมาดูอีกทีนึงนะครับผมว่า physical image ของเขาที่ฉายออกไปได้เนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ส่วนตัวนี้นะครับผมภาพที่ฉายออกไปได้ก็คือ 1080p ก็คือความคมชัดที่เขาสามารถฉายได้เลยนะครับผมส่วนข้อ2นะครับผมก็คือความสว่างนั่นเอง ตัวนี้ก็อยู่ที่ 5,500 ลูเมนเลยนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถฉายในที่แจ้งได้นะครับผมหรือว่านอกอาคารนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟห้องนอนแล้วเรามีฉาก ALR อะไรอย่างนี้ก็สามารถฉายได้นะครับแบบเปิดไฟด้วยนะ แต่ก็แนะนำนะครับผมให้ปิดไฟแล้วก็จะได้ภาพที่สีสวยคมชัดแล้วก็สว่างนะครับผม aspect ratio อันนี้ก็น่าจะรองรับทุกๆโปรเจคเตอร์อยู่แล้วเนาะก็4ต่อ3นะครับผมกับ 16 ต่อ 9 ส่วนตัวนี้ก็รองรับทั้งคู่เลยนะครับผมก็เวลาเราเล่นมือถือทั่วไปใช่ไหมเราปรับมาแนวนอนจะดู YouTube จะดูหนังเนี่ยมันก็จะต้อง 16 ต่อ 9 นะครับ Screen Mirror หรือว่าจะ cast ขึ้นหน้าจอเนี่ยก็ 4 ต่อ 3 ใช่ไหมทั่วไปเลยนะครับผมก็ได้ทั้งคู่เลย พูดถึง Screen Mirror นะครับผมหรือการ cast หน้าจอไปที่ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยอันนี้ก็รองรับนะครับไม่ว่าจะเป็น Miracast หรือว่าจะเป็นแอปที่มันติดอยู่ในเครื่องนะครับผมไอตัวนี้ก็ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยเดี๋ยวไปดูการใช้งานจริงกันอีกทีนะครับผมนอกจากเรื่องความสว่างแล้วนะครับผมอีกอย่างที่ต้องมาดูก็คือ contrast ratio นะครับตัวนี้ก็มาถึง 4,000 ต่อ 1 เลยนะครับปกติแล้วเนี่ยเกิน 2,000 ต่อ 1 ก็โอเคแล้วนะอันนั้นมันจะเป็นค่าพื้นฐานสำหรับตัวโปรเจคเตอร์นะมันจะเป็นค่าความต่างของสีก็ให้ความสว่างแล้วก็ให้ความมืดที่มืดนะครับผมไม่งั้นมันจะดูมัวๆนะครับสว่างก็ไม่สว่างส่วนที่มืดมันก็ไม่ค่อยดำสนิทมันจะดูมัวๆสลัวสลัวๆนะครับผมถ้าเกิดว่า contrast ratio มันน้อยนะแล้วก็อย่างที่ 5 หรือ 6 แล้วไม่รู้ไม่เป็นไรก็จะเป็นการฉายภาพนั่นเองนะครับผมจากผนังห้องผมเนี่ยมาถึงหัวเตียงมันจะประมาณ 3 เมตรนะครับผมก็วัดไปได้ที่ประมาณเกือบ 90 นิ้วเลยนะครับผมก็ถือว่าให้ภาพที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะดูภาพเล็กหรือว่าภาพเนี่ยมันใหญ่ไปนะครับเราก็สามารถซูมให้มันเล็กได้เหมือนกันนะครับตัวนี้สามารถซูมได้เยอะมากๆเลยนะเกือบจะ 50% เลยนะครับผมเผื่อเราเนี่ยไม่มีพื้นที่พอก็ซูมให้มันดูเล็กๆได้นะครับเผื่อผนังบ้านใครเนี่ยไม่ได้โล่งแบบบ้านผมนะบ้านผมนี่ห้องไม่มีอะไรเลย projector ที่ให้สเปคมาโหดขนาดนี้แต่ว่าราคามันไม่ได้สูงนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะต้องใช้การโฟกัสแบบ manual นะครับผมนี่ก็คือการหมุนวงล้อตรงนี้นะครับผมเพื่อปรับภาพให้มันคมชัดนั่นเองก็คือ 1080p นะเราจะต้องมาหมุนด้วยมือตรงนี้นะแต่ก็ใช้งานง่ายนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลยก็แค่หมุนเนี่ยแล้วก็ตาดูว่าคมชัดตรงไหนนะครับผมก็หยุดหมุนแค่นั้นเองใครที่อยากจะใช้ตัวเดียวจบเลยเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับผมมันเป็น
Okay.
Android 9 นะครับก็รุ่นใหม่ของปี 2021 เลยนะตัว Android นี้คือสูงมากแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวโปรเจคเตอร์เพราะว่าตัวนี้มันเพิ่งปล่อยมาปี 2021 เลยเนาะก็คือมีตัว Android เนี่ยมันก็จบแค่โปรเจคเตอร์ตัวเดียวเลยนะแค่เสียบสาย power ตัวเดียวแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าจบตัวเดียวเรื่องเสียงก็ต้องมีนะครับผมตัวนี้จะใช้เป็นลำโพง3วัตต์4โอห์มนะครับผม1ตัวคือเสียงมันดังมากเลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็เสียงไม่แตกด้วยนะอันนี้คือประทับใจมากเรื่องนี้แล้วตะกี้เราพูดถึงระยะการฉายใช่ไหมอันนั้นมันของบ้านแล้วนะถ้าเกิดว่าตาม manual ที่มันขึ้นมาในนี้เลยนะครับเขาจะบอกว่า1เมตรนะครับถึง 3.72 เมตรแล้วก็ screen size ที่ได้นะครับผมตั้งแต่30 นิ้วถึง130 นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าค่อนข้างใหญ่มากๆเลยแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อนั่นเองไม่มีตรงนี้จะเอาอะไรมาฉายก็ตัวนี้นะครับผมมันมี Android อยู่แล้วนะก็เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยแต่ถ้าว่าใครอยากจะต่อจากคอมนะครับผมเดี๋ยวหาพอร์ตก่อนโอเคเจอแล้วนี่ HDMI นะครับผมมี USB นะครับผมมีแจ็ค 3.5 เผื่อต่อออกลำโพงนะครับผมแล้วก็ยังมี TF card นะครับผมก็สามารถเสียบคอนเทนต์แล้วก็มาฉายผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับโอเคเป็นไงกันบ้างสำหรับวันนี้เฮ้ยยังไม่ได้ดูกันเลยเดี๋ยวเราไปใช้งานกันหน่อยดีกว่านะครับผมก่อนจะไปฉายภาพข้างบนนะครับผมเป็นแบบ touch screen แล้วนะมันค่อนข้างหรูแล้วก็ดูดีมากเลยอ่ะนี่สีขาวนะครับผมใช้งานง่ายๆกดปุ่มได้เลยมาใช้งานจริงกันหน่อยดีกว่า power เส้นเดียวนะครับผมไฟบ้านเนี่ยแหละหัวเป็นแบบบ้านเราเลยนะครับผมโอเคเสียบปลั๊ก power แล้วก็กดเปิดแค่ตรงนี้เองเรียบร้อยอันนี้มาเร็วมากๆเลยนะนี่โคตรเร็วอ่ะอันนี้ก็จะขึ้น CNM เลยนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่าอันนี้เราเปิดเครื่องมาถึงเขาก็มาหน้านี้เลยนะเดี๋ยวผมขอปิดแล้วก็เปิดให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับผมก็แค่กดปุ่ม power นี่ปุ่มเปิดเรียบร้อยเนี่ยโคตรเร็วเลยกดปุ๊บมาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ CNM นะครับผมโอ้ยนี่ขาตั้งกล้องเราเองเดี๋ยวขอย้ายก่อนแล้วก็มาเรียบร้อยเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างหน้าแรกของเขาเนาะนี่การโฟกัสก็แบบที่ผมบอกเลยนะครับหมุนเนี่ยตรงนี้ก็ชัดสุดๆแล้วก็เรียบร้อยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่ต้องมีตัว auto focus ก็ได้ส่วนตัวหน้าจอเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันยังเอียงอยู่ใช่ไหมเราก็สามารถมาปรับ keystone ได้นะครับผมตัวนี้ดีมากๆเลยก็มาด้านล่างนะครับผม setting กดเข้ามาแล้วก็ตรงนี้นะครับ Projector Image Setting นะครับผมกดเข้ามาอันแรกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Front Desktop เผื่อใครอยากจะเอาไปแขวนผนังก็สามารถมาเปลี่ยนให้มันเป็นเนี่ยแนวนอนแนวตั้งกับหัวอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผมแต่เราจะมาปรับตรงนี้ Manual Keystone เนี่ยคือปรับอย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ยความเอียงของเขานะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยนะอันนี้ก็บวกลบ50นะครับผมคือปรับได้เยอะมากๆตัวนี้ ปกติแล้วมันจะบวกลบได้นิดเดียวเองนะ เดี๋ยวเรามาปรับให้ตรงกันหน่อยดีกว่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างตรงแล้วนะครับผมสำหรับหัวเตียงที่ผมได้วางเอาไว้ เพราะว่าผมวางหัวเตียงมันไม่ค่อยฉากเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็มาดูตัวโปรเจคเตอร์กันหน่อยดีกว่านะครับผม อันนี้จะเป็น Android 9 ใช่ไหมมันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้มาให้อัตโนมัติเลยนะ ที่เราจะต้องทำนะครับผมอย่างแรกคือมาด้านบนสุดเลยนะครับผมแล้วก็ลูกศร Wi-Fi กดเข้ามาก็คือปุ่มโอเคตรงรีโมทนั่นแหละแล้วก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม Wi-Fi ของเรา อย่างที่2นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อลำโพง soundbar หรือว่าเชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดใช่ไหมมาที่ setting นะครับผมแล้วก็ Bluetooth setting แค่นี้เองนะครับผมแล้วก็เปิดบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่ออุปกรณ์บลูทูธทั่วไปนะครับผมอันนี้ก็ง่ายๆอยู่แล้วเนาะอันนี้เราก็เชื่อมต่อเป็นคีย์บอร์ดนะครับผม Logitech K380 หรือว่าเราจะเชื่อมต่อเมาส์ก็ได้นะครับผมได้เหมือนกันเลยก็คือใช้เมาส์ลากเนาะแต่อันนี้เราใช้รีโมทก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมอย่างต่อมานะครับผมก็คือเข้า
Okay.
YouTube login ปกติทั่วไปแล้วก็ Netflix นะครับผมเดี๋ยวเราไปฉายให้ดูทีหลังแล้วก็ตัวนี้มันเป็น Android ใช่ไหมเราก็สามารถมาดาวน์โหลด App Store ได้นะครับผมตรงนี้ก็กด Enter เข้ามาแล้วก็มาตรงที่ Loading นะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับผมมันเป็น Chinese อยู่นะครับผมกดไปทีนึงเป็น English แล้วอันนี้เราก็ไม่ต้องเป็นต้องมาเลื่อนเมาส์แล้วก็เลือกทีละตัวอักษรเลยนะครับผมแล้วก็มาพิมพ์คีย์บอร์ดได้ Mono Smack นี่อย่างเช่นผม search to เนี่ยเห็นไหมปุ๊บมันก็กดขึ้นมาเลยนะครับอันนี้จะเป็น True Loyalty TV ลองดู YouTube กันหน่อยดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยก็ง่ายๆสุดแล้วใครก็มาดู YouTube เนาะแล้วก็เข้ามาใน YouTube เรียบร้อยนะครับผมก็คือเนี่ยสีสวยสดแบบนี้เลยนะดูได้ลื่นไหลนะครับผมตัว Android 9 ไม่มีปัญหาอะไรเลยนี่ก็กดดูได้เลยนะเดี๋ยวเราหา footage ที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วก็เปิดให้เพื่อนๆดูกันหน่อยดีกว่าอันนี้คือเสียงจากเจ้าตัวลำโพงเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาปรับดูกันหน่อยดีกว่าอันนี้อยู่ที่ 90 ก็ว่ามันโคตรดังเลยเอาไปตรง 80 แล้วกันนะครับผมไป เป็นไงกันบ้างครับผมคือสีสวยมากเลยนะครับผมสีมันค่อนข้างสดอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Netflix ต่อกันหน่อยดีกว่านะครับอันนี้เราก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้งานง่ายๆเลยกดเข้ามามันก็โหลด Netflix แล้วก็เข้าใช้งานได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้ก็เป็น Android TV นะครับ
Okay.
Stay down. I'm going to draw them away from you.
โอเคขัดจังหวะนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวขอเปิดไฟหน่อยก็ไอตัวนี้นะครับผมก็สามารถ cast ได้นะครับนอกจากจะดู Netflix YouTube ทั่วไปแล้วเนี่ย cast screen หน้าจอนะมาดูกันเลยดีกว่าถ้าเกิดว่าใครจะใช้เป็น iOS เนี่ยต้องใช้เป็น Birdcast นะครับผมส่วน Android นะครับผมก็ Miracast นะครับผมไอพวกนี้ไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรเลยนะตั้งแต่ได้มาเรายังไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมนะครับผมนอกจากตัว Keystone ก็คือปรับความเอียงให้มันตรงนะครับอันนี้มันมากับตัว เครื่องอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่า Burst Cast อ่ะกดเข้าไปดู แล้วก็ตัว iOS ของเรานะครับผมเนี่ยมันก็จะบอกมาเลยนะครับผมว่ากดปุ่มไหนบ้างก็ตรงนี้นะครับผม Screen Mirroring แล้วก็ใช้เป็นตัว Wi-Fi หรือว่าวงแลนเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองให้ดูกันดีกว่า ก็เลื่อนลงมานะครับผมแล้วก็ Screen Mirroring ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนี่เจอแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับผมกดไปทีเดียวก็ได้มาเลยนะครับไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะครับผมก็คือมากดตรงที่เขาบอกอะหน้าจอเนี่ยแล้วเราก็สามารถมา cast screen mirror หรือว่าเล่นหน้าจอเจ้าตัว iPad แล้วก็ไปดูจอใหญ่ๆแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับผมกด YouTube กดแนวตั้งแนวนอน อย่างนี้มันก็เปลี่ยนให้เองอัตโนมัติเลยนะครับผมวิดีโอเราเอง Final Cut Pro ใช้ฟรี 90 วันนะครับ โอเค แล้วก็มาดูของ Android กันบ้างดีกว่านะครับผมก็ยกเลิกการเชื่อมต่อไปแล้วตะกี้เนาะมาที่ตรงนี้แล้วครับผม Miracast นะครับผม Android ก็เหมือนกัน ก็คือโหลดแอป Miracast มาก็ได้หรือไม่ต้องก็ได้นะครับ ของเราเนี่ยเสี่ยวมี่มันจะมีฟังก์ชันการ screen mirror อยู่แล้วเนี่ยก็กดตรงฉายภาพแค่นี้เองนะครับผมมันก็จะหาเจอกันเลย ก็มาแล้วนะครับผมชื่อเดียวกันเลยเลยสู่หรือเปล่า <laughs> โอเค กดมาแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะได้หน้าจอของเจ้าตัว Android ของเรามาเรียบร้อย มาดูตัว TikTok กันหน่อยดีกว่าเอ้ย TikTok มันไม่มีเขาเรียกว่าแนวนอนเนาะโอเคถ้างั้นอาจจะต้องไปดู YouTube แล้วกัน YouTube Music YouTube ธรรมดา แล้วก็นี่เลื่อนลงมาแนวนอนใช้ได้เลยนะครับผมก็ดูได้นะครับผมลื่นไหลดีเนี่ยยังไม่เจอกระตุกเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปิดไฟนะครับผมมันก็จะสีสวยสดแล้วก็จะคมชัดกว่านี้อีกนะ ส่วน HDMI 1.2 เนี่ยก็แค่เสียบสายนะครับผมแล้วก็มาเลือกซอสแล้วก็กดเปิดได้เลยง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรเลยตรงนี้ no signal นะครับผมยังไม่ได้เสียบสาย ส่วนข้างบนนี้นะครับผมมันก็จะเป็นที่ recommend มาให้นะครับมันก็จะเป็นตัว Android ของเขาเนาะมี Music มี Sport แล้วก็จะมีตรงนี้ recommend นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะลงไฟล์ APK ก็จะมี File Manager มาให้เลยนะครับผมตั้งแต่แกะกล่องอันนี้ก็มาดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆที่มันไม่รองรับแล้วก็ใส่แฟลชไดรฟ์มาเสียบ File Manager แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัว overall ของ M20 เนี่ยมีเครื่องหมายบลูทูธแล้วก็ Wi-Fi ก็คือเราเชื่อมต่ออยู่ตอนนี้เนาะก็คือสีสวยสดภาพคมชัดเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่ามันจะราคาเท่าไหร่โหดขนาดนี้ เป็นยังไงกันบ้างกับเจ้าตัว CNM M20 นะครับนี่ดู คือตัวหัวเตียงของเราอันนี้มันไม่พอนะครับผมเราเลยเอาตัวกล่องโปรเจคเตอร์เนี่ยแหละมาวางแล้วมันก็ค่อนข้างฉากอยู่แล้วนะ คือที่เราเสียบใช้มันก็มีแค่ปลั๊ก power ตัวเดียวเลยนะครับผมก็ใช้กล่องให้เป็นประโยชน์จริงๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผมตะกี้เราแกะกล่องไปแต่ยังไม่ได้ดูภายในกล่องเลยใช่ไหมว่ามันมีอะไรกันมาบ้างเดี๋ยวมาอยู่ข้างๆตัวนี้แล้วก็นอกจากจะมีตัวรีโมทที่เราใช้งานไปตะกี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัว HDMI กับสาย AV อีก 2 อย่างนะครับที่แถมมาให้ในกล่องเลยรวมถึงสาย power ด้วยนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้ใช้แบบหัวเตียงของผมใช่ไหมหรือว่าจะตั้งใน
Okay.
tripod หรือว่าจะแขวนกับผนังก็ได้เขาก็จะมีพวกรูสกรูนะครับผมก็จะเป็น standard อยู่แล้วเนี่ย4ตัวนะครับแล้วก็จะไปแขวนกับที่ยึดก็ได้ หรือว่าใครจะตั้งเนี่ยแบบผมตะเกียเราก็ใช้วงล้อตรงนี้หมุนเพื่อให้มันสูงขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นตัวยันนั่นเอง ตัวนี้ก็สามารถทำฟังก์ชันทุกอย่างในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์มาได้เลยนะครับผมราคาเจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้เสียงแบบว่าดังๆนะครับเบสหนักๆก็จะมีชุดพร้อมกับตัว soundbar แล้วก็ตัวเบสซับวูเฟอร์ด้วยนะครับผมชุดนั้นก็จะอยู่ที่ 7,900 บาทนะครับผมแต่ตัวลำโพงแล้วก็เสียงที่ได้จากเจ้าตัวนี้ก็คือดังมากแล้วนะแต่ถ้าเกิดอยากได้เบสแน่นๆก็ต้องไปชุดนั้นแน่นอนมาดูจุดสังเกตของเจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับผมราคาถูกแล้วก็สามารถใช้งานฟังก์ชัน
Okay.
standard พื้นฐานเนี่ยได้โอเคยอดเยี่ยมมากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตอนที่เราไม่ได้ดู media หรือว่าเปิดสื่ออยู่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงจากเจ้าตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือเสียงพัดลมนั่นเองแต่ถ้าเราเปิด YouTube หรือ Netflix หรือว่าใช้งานอยู่เนี่ยเสียงมันก็จะมากลบตัวพัดลมนะครับผมก็จะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้าตัว
Okay.
CNM M20 นะครับโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ปี 2021 มาพร้อม Android 9 แล้วก็อย่างสุดท้ายนะลืมไปได้ไงเรื่องประกันนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเลือกซื้อโปรเจคเตอร์เนี่ยอันนี้ก็มีประกัน 1 ปีเลยนะครับแล้วก็ใครมีปัญหาภายใน 7 วันตัวนี้ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะครับผมไม่ต้องมีคำถามให้ยุ่งยากแต่สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะดูสเปคเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าของเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจเอาไว้ให้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย